สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับพรีในเช่นเคยไซสวิตนะครับ โดยคลิปนี้พี่ก็จะมาสอนการทำ Coffin Boat นะครับ โดย Coffin Boat ในคลิปนี้จะเป็นการทำแบบพื้นฐานนะครับผมแบบไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรเยอะ แค่จะมาสอนว่าโครงแบบทำโครงขึ้นมานะครับ แบบอย่างง่ายนะ บางคนเขาอาจจะมีวิธีการทำแบบค่อนข้างลำบาก เช่นการใช้สี่เหลี่ยมแล้วก็มาต่อต่อกันนะครับ โดยเราต้องเข้าใจก่อนว่า Coffin Boat เนี่ยมันเป็นเรือที่มีรูปทรงหกเหลี่ยมนะครับ รูปทรงหกเหลี่ยม บางคนอาจจะใช้อันนี้ก็ได้ ใช้สี่เหลี่ยมปกติใช่ไหม แล้วก็มานั่งดึงทีละนิดทีละหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับผมมานั่งดึงหกเหลี่ยมประมาณนี้ แต่ผมมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นนะครับ นั่นก็คือให้เราเสกวงกลมมานะครับ นี่เสกอันนี้มา แล้วทุกคนจะสงสัยพี่นี่มันวงกลมนี่หว่ามันไม่ใช่หกเหลี่ยม และให้ท่านผู้ชมเลื่อนมาตรงซ้ายล่างนะครับ เห็นว่า add circle นะครับผมให้กดเข้าไป แล้วนี่เรามาปรับตรงนี้นะครับ ผมปรับเหลี่ยม แล้วก็เลือกไปหกเหลี่ยมพอ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งลืมเปลี่ยนภาษา6นี่นะครับผมมันก็กลายเป็นหกเหลี่ยมแล้วนะครับ นี่คือรูปร่างของเรือนะครับ จากนั้นให้ท่านผู้ชมขยายมันสักหน่อย ขยายเสร็จนะครับ ให้กดแท็บ กดแท็บเสร็จก็เลือกsurface เป็นนี้ตรงนี้นะครับผม เอ้ยไม่ใช่ surface เลือกเป็นเส้นนะครับผมแล้วก็ดึงมันออกมา ประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วก็ขยายปรับขยายมันสักนิดนึงนะครับผมนี่ก็คือรูปทรงของ Coffin Boat นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ จากนั้นเราก็มาเริ่มกันได้เลย กดที่ Edit Mode นะครับ จากนั้นก็กด A แล้วก็กด E นะครับผมเพื่อดึงมันขึ้นมาแบบนี้ โดย Coffin Boat เนี่ยมันจะไม่ได้ตั้งตรงใช่ไหมครับ มันจะแบบเขาเรียกว่า มันจะขยายออกนิดนึงนะครับ โอเค ประมาณนี้ ประมาณนี้ประมาณนี้ จากนั้นก็ให้ท่านผู้ชมดึงตรงนี้ลงมานะครับผม ดึงตรงนี้ลงมาปึ๊บแนวตรงกดลงไปนิดนึง อ่ะ จากนั้นเราก็เลือกเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับผม แล้วก็ให้กด F นะครับ ประมาณนี้ได้แล้วครับ Coffin Boat ถามว่าจากนั้นทำไงต่อให้กดตรงนี้นะครับผม กดตรงนี้ กดตรงนี้ กดตรงนี้แล้วก็กด F นะครับผม กด F เพื่อจะปิดนะ ไม่ใช่ปิดสิ เราจะมาทำเขาเรียกว่า จะมาทำโครงข้างนอกนะครับผม แล้วจากนั้นให้เรากด E ดึงลงไปนะครับผม กด E ดึงลงไปแล้วก็ใช้เครื่องมือ S ในการปรับขนาดเพื่อให้มันไม่ทะลุออกไปข้างนอกนะครับ โอเค ประมาณนี้ Coffin Boat นี่นะครับผมตอนนี้เราก็ได้เข้าโครงเรือมาแล้ว ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเค จากนั้นเราจะมาทำไอ้ตรงด้านหน้ากันนะครับผมโดยผมจะใช้ทรงกระบอกนะครับ นี่ครับแล้วก็ปรับเป็น shade smooth คือถ้าท่านผู้ชมอาจจะสงสัยนะผมพี่ปรับเป็น shade smooth แล้วมันมีเงาแบบนี้มันควรทำยังไง ให้ท่านผู้ชมมากดที่ mesh นะครับผมที่เราต้องการที่มันเป็นแบบนี้ตอนที่เราปรับ smooth อะแบบนี้ก็ได้เนี่ยปรับ smooth แล้วอาจจะเป็นแบบนี้ให้เรามาตรงที่ไอ้สีเขียวๆนี้นะครับผมแล้วก็มาที่ normal normal เสร็จก็ปรับ auto smooth นี่นะครับมันจะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับผมปรับเป็น auto smooth แต่นี้อย่าปรับเป็น smooth เลยปรับเป็นแฟลตไว้นี่แหละ ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ดึงเข้าไป แล้วก็ กดตามแนวแกน x นะครับผมแล้วก็หมุน ปุ๊บ เรียบร้อยนะครับผมได้ประมาณนี้โอเค ปรับขนาดสักเล็กน้อย ดึงออกมาประมาณนี้ Ctrl C Ctrl V ปรับขนาด นี่นะครับผมเรือมิฮอคคร่าวๆโอเค ประมาณนี้นะครับผม ต่อไปเราจะมาทำพื้นเรือกันนะครับ พื้นเรือนี่จะมีอยู่2แบบ ถ้าสมมุติเราเข้า Roblox Studio ใช่ไหมถ้าสมมติคนขี้เกียจหน่อยก็ เป็นวิธีนี้นะครับผมกด Tab แล้วก็เลือก Surface เลือกเป็นหน้าสี่เหลี่ยมนะครับผมเป็นหน้าสี่เหลี่ยมอันนี้ จากนั้นให้เลือกให้กด Shift D นะครับผมกด Shift D เป็นการโคลนให้กด Enter นะครับผมเป็นการยืนยัน กด Enter เสร็จให้ท่านผู้ชมกด P นะครับผมแล้วก็กด Selection เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้ ถามว่าเมื่อกี้คืออะไร เมื่อกี้คือการโคลนสิ่งที่เราเลือกมา เนี่ย Shift D เนี่ยเป็นการโคลนแบบนี้นะครับ แต่ว่าเมื่อกี้เราโคลนใน Edit Mode ใช่ไหมครับ ถ้าเราโคลนใน Edit Mode อ่ะมันจะเป็นสิ่งสิ่งเดียวกัน เหมือนสมมุติอ่ะเมื่อกี้เราโคลนใน Edit Mode ก็เหมือนกับว่าพอเราโคลนสิ่งนี้ออกมาแล้ว แล้วเรากดเลือก สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เป็นเหมือนเรือ Coffin Boat สมมุติเราเลือกอันนี้นะครับ อันนี้ก็จะติดมาด้วย เรากด selection ก็เปรียบเสมือนว่าให้มันแยกออกมาเป็นอีกอย่างหนึ่งเลย ให้มันแยกออกมาจาก ครับเปรียบเสมือนง่ายๆเหมือนมันกรุ๊ปกันอยู่นะครับ เหมือนเรา ungroup สิ่งสิ่งนั้นออกมา เข้าใจไหมครับอ่ะแบบง่ายนะครับผมประมาณนี้อ่ะ ประมาณนี้นะครับผมแบบง่ายแล้วก็ไปใส่ material ที่เป็น wooden plank เอาโอเคนะครับ ต่อไปแบบยากก็คือการนั่งเสกไอ้นี้นะครับผมเสกสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วก็มาทำเป็นไม้อันเล็กๆนะครับ อันนี้ผมจะไม่ทำแล้วกันนะครับผมอันนี้มันก็พื้นฐานนะครับท่านผู้ชมคงทำกันได้แล้วโอเค ผมจะทำเป็นพื้นแบบนี้แล้วกันนะครับ ส่วนวิธีการเอาเข้า Roblox Studio ก็ไปดูคลิปกันก่อน เอ้ยเดี๋ยวผมสอนเอาเข้า Roblox Studio ด้วยดีกว่า บางท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับว่า มันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งเวลาเราเอาเข้า Roblox Studio นะครับผม บางท่านแบบพอกดปุ๊บ พอกดเสก part แล้ว เอ้ยไม่ใช่ดิกดเสก Object แล้วมาแล้วก็กด Enter รัวๆนะครับผม บางทีเวลามันเสก part แทนที่จะเสกอันเดียวมันจะเสกสิ่งเนี้ย Object นี้ Object เดียวประมาณ 2-3 ชิ้นซ้ำกันนะครับผม ซึ่งวิธีแก้ไขเดี๋ยวผมจะไปสอนอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนที่เราทำโมเดลนี้เสร็จแล้ว โอเคจะทำอันนี้เสร็จก่อน จากนั้นพอเราได้แล้วนะครับผมเราจะมาทำไอ้ตรงด้านบนกันนะครับ ที่มิฮอคไว้นั่งนะครับ ประมาณนี้โอเค อ่ะใช้ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้หลังจากนั้นเราก็ดึงออกมาเปิสประมาณนี้ แล้วก็ดึงขึ้น ประมาณนี้นะครับผมและจากนั้นให้ท่านผู้ชมกด Ctrl B นะครับผม แล้วก็เลือกลูกกลิ้งเพื่อให้มันโค้งๆนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ และท่านผู้ชมมาที่สีส้มๆอันนี้นะครับ แล้วก็ปรับ อันนี้เป็นสัก5องศาพอ5องศาแล้วก็เลื่อนมาฝั่งนี้ คือไม่ใช่5องศาสิ ให้มันขนานกับอันนี้ครับ ให้มันขนานกันอะ ให้มันขนานที่สุดนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน 14.3 องศา จากนั้นก็ Ctrl C Ctrl V มานะครับผม คลิก ให้เป็นสีส้ม จากนั้นก็เลือกเป็นลบนะครับ ประมาณนี้โอเค ได้ละ ต่อมาเราเลือกอีกอันนึงนะครับ ตรงกลาง แกน y ประมาณนี้ แล้วก็เลือก surface อันนี้ดึงเข้าไป อันนี้ดึงขึ้นนิดนึงนะครับ โอเค ประมาณนี้ประมาณนี้ จากนั้นก็เลือก สี่เหลี่ยม อีกอันหนึ่งนะครับ เอาไว้เป็นที่นั่ง อันนี้ดึงสักนิดหนึ่ง โอเค ประมาณนี้นะครับผม เรียบร้อย เดี๋ยวอันนี้ปรับแต่ง นิดหนึ่ง เรียบร้อยแล้วนะครับ เอ้ย อันนี้มันนั่นไปนิดหนึ่งเดี๋ยวดึงขึ้นนิด โอเค ได้แล้ว จากนั้นก็ปรับเป็น shade smooth นะครับ อีกอย่างอย่าลืมเลย ปรับ auto smooth ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้ ประมาณนี้ ต่อไปอีกอย่างหนึ่งคือ อันนี้ ขอพูดคร่าวๆก่อนนะครับไม่ใช่ง่ายๆขอพูดคร่าวๆก่อนว่าวิธีการทำกางเขนเนี่ยมันแล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับ วิธีการทำกางเขนของมิฮอกนี่ผมจะแบบทำแบบคร่าวๆให้แบบเห็นภาพนะครับ สามารถไปตกแต่งไปทำแบบลวดลายได้นะ สามารถไปประยุกต์ใช้กันได้นะครับผมวิธีการทำคือผมจะเสกสี่เหลี่ยมนี้ออกมาหนึ่งอันนะครับ สี่เหลี่ยมนี้ออกมาหนึ่งอัน จากนั้นก็ ยืดมันสักนิดหนึ่ง กดแถบนะครับผมกด Ctrl R ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดนี่แยกออกมา แล้วก็ดึงมันขึ้นไปสักนิดหนึ่งนะครับ Ctrl R อีกสักทีก่อน แล้วก็ดึงมันออกมา ในแกน Y ประมาณนี้นะครับผม ยังไม่เสร็จนะ ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จ ประมาณนี้ แล้วก็กด Ctrl R นะครับผม ประมาณนี้ ถามว่าพี่ทำแบบนี้ทำไม ผมจะทำให้มันโค้งๆนะครับ ให้มันโค้งๆนั่นประมาณนี้ กด G นะครับ กด O นะครับ กด O ไม่แล้วจากนั้นให้ท่านผู้ชมมาตรงนี้นะครับ ผมกดให้เป็นสีฟ้าตรงนี้ หรือว่าจะกด O ก็ได้ แล้วก็เลือกตรงนี้ให้เป็น sharp นะครับผม เป็นแบบนี้ แล้วก็เราก็มาเลือกตรงนี้นะครับ ตรงนี้กับตรงนี้ จากนั้นกด G นะครับผม กด G แล้วกดแกนแนว Z แกนแนวตั้งนะครับผม แล้วก็ดึงมันลงมา มานี้ จากนั้นหาจุดกลางระหว่างตรงนี้นะครับผมแล้วก็กด G แล้วก็ดึงมันขึ้นไป อาจจะไม่สวยมากนะก็ต้องขออภัยกันด้วยพอดีผมทำการเขียนอันนี้ไม่ค่อยเป็นเหมือนกัน <laughs> โอเคดึงขึ้นไป เอาประมาณนี้แล้วกันนะกางเขน <laughs> ขอไป ผมทำไม่เป็น <laughs> โอเคจากนั้นก็ใส่บราเวลเข้าไปแล้วกันเพื่อลบเหลี่ยมมันออกไป ประมาณนี้แล้วกันนะครับ คิดซะว่ามันคือกางเขนแล้วกันคือ อันนี้แล้วแต่คนจะไปทำนะครับ คืออันนี้ มีคนก็สอนทำอยู่เยอะแยะนะครับฝรั่งสอนทำ ก็ไปสามารถดูคลิปฝรั่งได้คือวันนี้ก็ <laughs> อาจจะดูแบบไม่ได้สวยงามมากนะขออภัยด้วยจริงๆครับโอเคต่อไปก็ copy ออกมาแล้วก็ปรับแกนนี้ให้มันเป็นแบบนี้นะครับ ดึงออกมา ปุ๊บจากนั้นก็ใส่ mirror เข้าไป add modify ใส่ mirror เข้าไปนะครับ mirror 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 ใส่ mirror เข้าไปเดี๋ยวหา mirror ก่อนโอเค mirror แล้วก็ให้เป็นแนวแกน y นะครับ ประมาณนี้กด ไปไหนแล้วอ๋อลืมใส่ mirror ผิดอัน ใช่ใส่ mirror ผิดอันขออภัยด้วยครับ ใส่ mirror เข้าไป ให้ต้องไปอยู่ตามแกนแนวนี้ โอเค ประมาณนี้นะครับ ยาวจัง ยาวจังวะ เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับผม เรือมีฮอกรอเท่ โอเคเรียบร้อยเรือมีฮอกเรือโลของเรา จากนั้นเราก็ เดี๋ยวเราอย่าลืม apply mirror ด้วยนะครับ กดตรงนี้กด Ctrl J โอเคเป็นอันเดียวกันแล้ว โอเคประมาณนี้นะครับผมเสร็จแล้วจะไปทำใบเรือก็สามารถไปทำได้นะใส่ใบเรืออันนี้คือสอนคร่าวๆนะครับเนี่ยประมาณนี้เรือลงเนี่ยปรับแต่งอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้สามารถไปใส่ใบเรือตกแต่งได้เดี๋ยวเทคนิคต่างๆเดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายสอนคลิปหน้านะครับผมมีเทคนิคอะไรดีๆมานะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปใส่ใน Roblox Studio กัน ก็โอเคนะครับผมตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้า Roblox Studio กันเป็นที่เรียบร้อยละ เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาทำการแทรกการสิบ เมื่อเรือลงนี่คืออันก่อนที่ทำนะครับผม ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่แบบยกตัวอย่างนะครับผมเอาผมจะเน้นสอนเอาให้ท่านผู้ชมไปประยุกต์ใช้นะครับผม ประมาณนี้โอเคนะ โอเค จากนั้นก็ไปที่ view นะครับผมแล้วก็ asset manager นะครับ จากนั้นก็กดตรงนี้ import มันเข้ามา แล้วก็ไปเลือกโฟลเดอร์ที่เก็บไฟล์นะครับ เมื่อกี้ผมก๊อปไฟล์ไว้แล้วก็กด Ctrl V กด Enter นะครับผม อย่ากด apply all นะครับผมเดี๋ยวเผื่อมันจะเสก part ซ้ำให้มากด apply นะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับผม เนี่ยที่จะสอนมีแค่นี้แหละครับ โอเค จากนั้นก็รอรอไปรอไป พอมันเสร็จแล้วใช่ไหมมันเสร็จแล้ว พอมัน export เสร็จแล้วใช่ไหมมันก็จะมาอยู่ฝั่งนี้นะครับผม จากนั้นท่านผู้ชมมากดเลือกตั้งแต่อันแรกแล้วก็กด shift ค้างแล้วก็มาเลือกอันสุดท้ายนะครับ จากนั้นก็คลิกขวา จากนั้นมันก็จะขึ้น insert with location นะครับผม แล้วก็กดมันเข้าไป ประมาณนี้ โอเคคร่าวๆ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ9โอเคเนี่ยมันขึ้นมาแบบนี้นะครับ ผมกด shift ค้างแล้วก็กดเลือกตรงนี้ กดคลิกขวาแล้วก็กด insert with location แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเค ตอนนี้มันก็เสกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใส่สีอะไรให้เรียบร้อยหรือจะใส่ texture ก็ได้ไม่มีปัญหานะครับผมก็โอเคนะผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้หากผมพูดผิดประการใดอาจผมสอนไม่ค่อยเข้าใจก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้หากท่านผู้ชมท่านใดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ พี่พีซกันด้วยนะครับผมบ๊ายบายสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ